เอาผักหนามได้ป่ะนี่พี่น้อง มันยานี่ผักกูดหรือผักหนามได้พี่น้อง ใช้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  ยอดมันเป็นจังใด นี่เด้ยอดนี่ไปสิ พี่เด้เอาอยู่บ่แบบนี้ เอาอยู่บ่แบบนี้ นี่
เออขนาดก็ย้อนบักน้ำเลยนะ นี่มันพ่นของเราเสีย
ฮะ
พ่นของ
อืม
พ่นของเรา แต่บอกเขาบอกเจ้าทิ้งนี่เดี๋ยวมันนำให้ตัดเอา
โอ้ยฮักเอาเลย
จากอาการคนไข้ดูแล้วคืออยู่
นี่นะโอ้ยคักอยู่เฮ้ย ยอดงามๆเลยเนี่ยอย่าแสดงอัน อันละครอีกเด้อเจ้าเด้อ เจ้า ตีลังกามวนหนึ่งละเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปจะก็พูดนี่นะพูดเป็นจะไปก็พูดก็เป็น เที่ยวจะลงไปผู้หัวขวัญเลย
เอาผักหนามกับผักน้ำแหละ เดี๋ยวผักหนามก็ได้ โอ้ย เอา คักลี อืม โอ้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 เหลือหยอดบ่ เฮาเก็บผักบ่เหลือหยอดเฮานะจักเป็นหยัง มันดึงขึ้นมาโลด โอ้ยพุ่นนะหยอดผักกูดก็ได้ ยางคักเฮ้ย เนี่ยผักหนามจ้า ผักกูดยังไม่เอาจ้าเอาผักหนามบาดนี่ อืมอุ้ยกรอบอีหลีอันนี้นะฮักบาทเดียวสองทอนเลย กรอบมากกรอบมาก คักอะไร อืม โอ้สะพอประสีไว้เอากรรไกรมาตัดเนาะ เนี่ยมันอยู่ลึกนะ หยอดมันคือคักแท้นี่ โอ้ย หยอดอวบๆเลย มองนี่ย่างงาม ย่างหลายพร้อม อืม อืมพี่น้อง งามคัก คุณสำลีไปทางใดนี่ได้ยินแต่เสียงเพลงคุณสำลี ข้าเจ้าคือทำลายธรรมศาสตร์เฮาคือมักแต่ธรรมศาสตร์นี่ สวยงามเลย อืม แม่นบ่ หนอนใหญ่มันเป็นหยัง หนอนใหญ่มันบ่แสบซะบ่ หนอนใหญ่เลยแห้งแสบแม่เอ้ย ลวก อื้อหือ อื้อหือ งามมากเลยพะยะค่ะ งาม อืม จะยอดอวบๆอ้วนๆ อืม สวยงามมากพะยะค่ะ นี่แบบนี้ อุ้ยดอกมันก็มีนะคะ ดอกมันก็ นี่ ดอกมันอย่างงามเลย ดอกกินได้มันปะ เอาสิ อย่างสวย